Chippo193 ตอน โคบาลยอดนักสืบ Ep3 ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำลูกพ่อ
นี่หมาครูใหญ่เหรอครับ
ใช่แล้วหมาผมเอง
ตกลงว่ามันหมาหรือไก่ใต้น้ำ
หมาชื่อไก่ใต้น้ำใครมันบังอาจใจร้ายใจดำทำกับไก่ใต้น้ำลูกพ่อ
โอ้โหเราตกใจทีเดียวสองเรื่องเลยหมาครูใหญ่ตายกับหมาชื่อไก่ใต้น้ำ
ใครเป็นคนทำพวกเธอเหรอ
ไม่นะครับผมไม่ได้ทำหนูก็ไม่รู้ค่ะพอมาถึงก็เห็นทำกับแว่นแล้วก็หมาตายอยู่แล้ว
งั้นใครล่ะ อย่าเรียกว่าหมาเรียกว่าไก่ใต้น้ำ ถ้าพวกเธอไม่ได้ทำแล้วมันตายได้ยังไง
แล้วพวกเราจะรู้ได้ไงพวกเราก็ตัวแค่เนี้ยจะฆ่าหมาได้ยังไงครับ
เรื่องนั้นครูก็ไม่รู้หรอก
ผมว่าครูใหญ่โทรแจ้งตำรวจดีกว่า
โอ๊ยครูโทรหานักสืบเลยดีกว่า ฮัลโหลที่นั่นสำนักงานนักสืบใช่ไหมครับ
โอเคครับกำลังไป
ทำไมมารีบรับงานจังวะสงสัยช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานแต่ผมมีธุระจะต้องไปประชุมต่างจังหวัดก่อนฝากพวกเธอให้การกับนักสืบหน่อยนะ
อ้าวพวกเรามีแต่เด็กแล้วจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ
เดี๋ยวให้ครูโย่งมาคุมไปละ
ตกลงว่าแกรักหมาแกแน่ไหมเนี่ยคนเขามีงานในแว่นอย่าเรียกว่าหมาให้เรียกว่าไก่ใต้น้ำชื่อโคตรน่ากิน สวัสดีพวกเด็กๆที่น่ารักคุณนักสืบเจอกันอีกแล้วอ้าวเป็ดว่าไงแว่นโว้ยทำไมมีแต่เด็กๆแล้วคนที่โทรหาผมอยู่ไหนครูใหญ่ติดธุระไปประชุมอ้าวที่จริงคนที่อยู่ในเหตุการณ์ห้ามไปไหนนะเพราะว่าเขาอาจเป็นฆาตกรก็ได้คงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าไก่ใต้น้ำเป็นของครูใหญ่ไก่ใต้น้ำอะไรเหรอนี่ไงหมาตัวเนี้ยชื่อไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำไอตัวเนี้ยเหรอครับหมาสุดที่รักของครูใหญ่คนตั้งชื่อนี่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากไหนนะเดี๋ยวยังไงผมขอตรวจสอบศพก่อนค่ะโอ้โหหน้าตาโคตรดุเลยตรวจสอบลมหายใจ ตาย 100% แหมไม่รู้เลยนะเนี่ยขอบคุณที่บอกไม่เป็นไรครับจมูกแห้งแปลว่าตายมาได้พักใหญ่แล้วโหตั้งแปลว่าตายตอนที่ตื่นเต้นหมาพันธุ์นี้มันหัวตั้งอยู่แล้วครับโอเคขอบใจมากต่อไปขาชี้ตอนพวกเธอมาเห็นเนี่ยมันนอนหงายอย่างนี้แต่แรกหรือเปล่าใช่ค่ะมันนอนหงายแบบนี้แต่แรกเลยปกติแล้วต้องเป็นหมาที่ตายนานขึ้นอืดถึงจะนอนหงายงี้ได้แต่เนี่ยเพิ่งจะตายแต่ก็นอนหงายได้แล้วผมว่าเพราะมันอ้วนมากกว่าก็เป็นไปได้นะขาชี้แบบนี้อาจจะต้องการขอความช่วยเหลือก่อนตายผมว่าก็เพราะมันอ้วนนั่นแหละส่วนท้องเริ่มจะเย็นแล้วแต่ในความเป็นจริงมันต้องเย็นกว่านี้นั่นคงเป็นเพราะว่าก่อนตายได้กินอาหารมาเอ๊ะหรือว่าจะตายเพราะอาหารต่อมาดูที่ขาหลังโหนักสืบเอาขาหน้าจับขาหลังหมา มือเว้ยไม่ใช่ขาหน้ากระดูกแข็งแรงไม่มีรอยแตกหักไม่มีบาดแผลน้ำลายไม่ฟูมปากแปลว่าอาหารไม่ได้เป็นพิษแต่ทำไมตามาเหลือกอย่างนี้ฮะเป็นปกติของหมาพันธุ์นี้ครับโอ้แว่นดูเธอจะเชี่ยวชาญเรื่องหมานะหมาครูใหญ่มาโรงเรียนบ่อยผมก็เลยจำได้แปลว่าเธอสนิทกับมันสิพวกเราทุกคนก็สนิทกับมันพอประมาณแหละค่ะเป็นข้อมูลที่ดีนะแล้วพอจะรู้ไหมว่ามีใครไม่ชอบหมาตัวนี้มั่งถ้าจะพูดว่าคนที่ไม่ชอบหมาครูใหญ่ก็จะมีอยู่คนหนึ่งอะครับเฮ้ยเขาคือใคร
กูเอง
ครูโย่งมาช้าจัง
มัวแต่กินกาแฟอยู่ไอ้นี่น่าคุ้นๆนะ
ไม่คุ้นได้ไงล่ะก็ผมเป็นคนจับคุณเข้าคุกเอง
อ๋อนี่มันไอ้นักสืบนี่หว่า
โคบาน
ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองเป็นเด็ก เพราะมึงแท้ๆเลยกูเลยต้องนอนคุกคืนหนึ่ง
ก็มึงเป็นฆาตกรน่ะ
มึงอะมั่วจับผิดคน
ดูรายละเอียดได้ที่โคบาลยอดนักสืบ EP 2
เอามือออก
ขอปฏิเสธ
นับ1 ถึง 3
ไม่กลัว
1
เอาออกแล้ว
นึกว่าแน่
กลัวติดคุกว่าแต่วันนี้มาเรื่องอะไรล่ะ
วันนี้มีคดีฆาตกรรมหมาครับ
เฮ้ยนี่ไม่ไก่ใต้น้ำนี่หว่า
ใช่แล้วครูโย่งไก่ใต้น้ำตาย
ตายได้ยังไงเสียใจจุง
สีหน้าตรงกันข้ามเลยนะ
ก็เสียใจไงแต่ดีใจมากกว่า
มีเขาลางๆว่าจะเจอฆาตกรแล้ว
เฮ้ยอะไรถึงผมจะไม่ถูกกับมันแต่ผมก็ไม่ได้ฆ่ามันนะ
เรื่องนี้เอาไว้หลังสอบสวนเสร็จ
เฮ้ยกูไม่ให้ปากคำ
อ้าวทำไมอ่ะ
ถ้าจะให้มึงเป็นคนสอบปากคำนะกูเดินเข้าคุกเองก็ได้
เพราะคุณคือฆาตกรเหรอ
เพราะมึงมันมั่วไง
ไม่รู้ล่ะยังไงก็ต้องเชิญทุกคนไปสอบปากคำนะครับ สวัสดีคุณขาว ไอ้โคบานมึงเอาศพมาร้านกูอีกแล้ว กลัวศพหาย แต่นี่มันศพหมานะ ไม่ใช่หมาธรรมดานะครับนี่เป็นหมาของครูใหญ่ชื่อไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำ โย่งมึงเป็นผู้ต้องสงสัยอีกแล้วเหรอ
เออช่วยกูด้วย
มึงช่วยกูก่อนเถอะเอามันออกไปจากร้านกูที
หมายถึงไก่ใต้น้ำใช่ไหม
หมายถึงไอ้โคบาน คุณพูดจริงเหรอขาว เออจริงออกไปจากร้านกูซะ คุณคือฆาตกร ไอ้นี่เหมือนใครบางคนในประเทศเราเลยว่ะ
อย่าไปเถียงมันเชื่อกู
เอองั้นจะทำอะไรก็ทำขอบคุณครับคุณบริสุทธิ์
ดูมัน
สั่งอาหารหน่อยครับอ๋อยินดีต้อนรับครับนั่งก่อนได้เลย ที่รักนั่นมันหมาใช่ไหมเฮ้ยร้านนี้เสิร์ฟหมาด้วยแต่เราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ถามเขาก่อนดีกว่าไม่ทราบว่านั่นคืออะไรเหรอเออมันคือ
ไก่ใต้น้ำครับ
ไปกันเถอะ ลูกค้ากู
มึงต้องไปโทษครูใหญ่แล้วล่ะดันตั้งชื่อหมาเหมือนเมนูอาหาร
ร้านนี้แปลกดีเนาะ
มึงนั่นแหละต้นเหตุของเรื่องอ่ะจะสอบสวนอะไรก็ทำหรือไม่ก็จับกูเข้าคุกไปเลยก็ได้
ใจเย็นๆตอนนี้คุณยังเป็นผู้บริสุทธิ์
เดี๋ยวอีกสักพักกูก็ไม่บริสุทธิ์แล้วล่ะ
งั้นจะเริ่มที่คำถามแรกครับคุณรู้จักหมาตัวนี้ดีแค่ไหน
เป็นหมาของครูใหญ่ชอบพามันไปโรงเรียนแล้วก็เคยจัดงานวันเกิดให้มันด้วยที่จริงไอ้ขาวก็รู้จักมันนะไอ้ตัวเนี้ยแต่ว่าไอ้ขาวไม่รู้ชื่อ
เห็นว่าคุณไม่ค่อยถูกชะตากับมันมีอะไรเหรอ
มันชอบข่มขืนขาผม
แค่นั้นเองเหรอ
เออมันเป็นหมาบ้ากาม
แล้วมีอะไรอีกไหม
ข่มขืนขาผมไม่เท่าไหร่มันไปข่มขืนขาครูดาวเรืองด้วย
ครูดาวเรืองเป็นใคร
ก็เป็นครูที่อยู่โรงเรียนเดียวกันกับผมเนี่ยแหละ
เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิง
ทำไมต้องยิ้มด้วยอ่ะ
เฮ้อไม่รู้ไม่ได้ยิ้ม
แล้วคุณมีความสัมพันธ์แบบไหนกับครูดาวเรือง
ก็เป็นเพื่อนร่วมงาน
เอาความจริง
เป็นเพื่อนสนิทกัน
เฮ้ยดีๆ
ก็แอบมองอยู่บ่อยๆก็มีปิ๊งปังกันบ้าง
เอาจริงๆ เอาดีๆ
ก็อาจจะแอบชอบมั้ง
ขอความจริงหน่อยดิ
กูรักเขา มึงจะสอบสวนกูเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
โอ้ยโทษทีครับอารมณ์มันพาไป
ไอ้นี่มันร้าย มีอะไรจะถามอีกไหม
ตอนที่ไก่ใต้น้ำตายตอนนั้นคุณอยู่ไหนครับ
ผมนั่งกินกาแฟอยู่ในห้องพักครูแต่ตอนที่มันตายผมไม่รู้ว่ามันตายตอนไหนไงเพราะงั้นก็เลยบอกไม่ถูกว่าตอนมันตายผมทำอะไรอยู่
ไม่ทราบว่าพ่อคุณชื่ออะไรครับ
จะถามไปทำไม
เอามันเป็นการสอบสวนถ้าคุณตอบไม่ได้คุณก็น่าสงสัยนะ
โอ้ยกูละเกลียดไอ้นี่จริงๆบอกชื่อพ่อคุณมาก่อนดิ
โด่ง
ไก่
ก็แค่นั้นแหละ
มันมีประโยชน์อะไรกับคดีนี้วะเนี่ย
ก่อนหน้านี้คุณเคยทำร้ายไก่ใต้น้ำหรือเปล่า
ไม่เคยทำอะไรมันเลยแค่ดุมันอย่างเดียวดุด้วยเสียงอะ
มันก็มีความเป็นไปได้นะที่หมาจะช็อกตายด้วยเสียงในตอนดูมันคุณทำเสียงยังไง
ต้องทำเสียงในร้านเลยเหรอ
ใช่ครับเรื่องนี้สำคัญมาก
อายเขาว่า
ไม่ต้องอายหรอกตอนนี้ในร้านไม่ค่อยมีคนแล้วเนี่ยทำเสียงใส่ศพเลย
แต่มันตายแล้วนะจะทำเสียงใส่มันทำไม
ทำไปอย่าเถียงมาก
เออก็ได้วะ <coughs> เอ้ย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 ก็ประมาณนี้แหละ
เหมือนคุณเป็นหมาอีกตัวหนึ่งเลยอะ
กูจะไม่ทำอะไรตามที่มึงบอกอีกแล้วไงมาสอบสวนกูคนเดียวเนี่ยคนอื่นไม่เห็นสอบสวนเลย
เฮ้ยคุณโย่งเด็กๆก็เหมือนผ้าขาวพวกเขาต้องเป็นผู้บริสุทธิ์แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> มึงยังไม่รู้ฤทธิ์เด็กพวกนี้ไอเด็กพวกนี้ร้ายกาจยิ่งกว่าฆาตกรซะอีก
ผมไม่เชื่อหรอก
เออไม่ต้องเชื่อเดี๋ยวก็รู้พอถึงวันนั้นไม่ต้องมาขอความช่วยเหลือจากกูนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ว่าแต่สอบสวนเสร็จหรือยังเนี่ยนานแล้วนะจะจับกูก็เอาเลยทำใจไว้แล้วอ้าวพี่โย่งฮะโป๊กโป๊กมาทำอะไรหนูมาเก็บตังค่าผงชูรสเก็บไก่ขาวเหรอใช่ค่ะเห็นพี่ขาวไหมมันสลบอยู่กับพื้นเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเก็บตังค์มันทีหลังก็ได้โอเคแล้วนี่ทำอะไรกันเนี่ย พี่โย่งกินหมาเข้าใจผิดแล้วนี่หมาครูใหญ่มันตายแล้วมาวางบนโต๊ะทำไมชุบชีวิตให้มันดิ
ชุบชีวิตเหรอ
ทำยังไงวะโปกโป๊กโอ้ยมันจะไปยากอะไรพี่โย่งก็เป่าตูดมันดิหมานะเว้ยไม่ใช่แมงคามที่จะเป่าตูดแล้วฟื้นมันก็เหมือนกันแหละอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวหนูทำให้ดูเผยเจอว่าโปกโป๊ก เอาละนะดูให้ดี <gasps> ปูด เห็นไหมฟื้นแล้วที่ผ่านมามันคืออะไร
มีใครรู้บ้างว่าหมาของครูใหญ่มันคือพันธุ์อะไร ใครตอบถูกขอให้รวย